เนื่องด้วยทางคณะผู้จัดทำได้เล็งเห็นถึงปัญหาด้านการใช้คำสรรพนามหรือคำบ่งชี้เพศสภาพแบบผิดๆ รวมถึงการไม่เคารพอัตลักษณ์ทางเพศของบุคคลอื่น และปัญหาการโดนเหมารวมจากการตัดสินด้วยลักษณะภายนอกเท่านั้น จึงทำให้ผู้ที่โดนการกระทำดังกล่าว รู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจ และเกิดความสงสัยในอัตลักษณ์ทางเพศ ทำให้ไม่กล้าแสดงความเป็นตัวเอง วัตถุประสงค์ของโครงการ ส่งเสริมให้ทุกเพศมั่นใจในการแสดงอัตลักษณ์ของตัวเอง ทำให้ผู้คนในสังคมตระหนักถึงปัญหาด้านการเคารพในอัตลักษณ์ทางเพศของผู้อื่น เป็นช่องทางให้ผู้คนได้แสดงออกถึงอัตลักษณ์ทางเพศของตัวเอง ส่งเสริมให้ทุกเพศในสังคมมีความเท่าเทียม เพราะไม่ควรมีเพศไหนถูกลดทอนคุณค่าในอัตลักษณ์ของตัวเอง กลุ่มเป้าหมายคือ นักศึกษาในมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตเมืองทองธานี และคนที่ติดตามอินสตาแกรมของโครงการ สถานที่จัด มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตเมืองทองธานี และอินสตาแกรมของโครงการ ระยะเวลาดำเนินงาน เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 กันยายน 2566 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ขั้นวางแผนการดำเนินงาน จัดเตรียมบอร์ดสำหรับให้ผู้คนมาแสดงความคิดเห็นหรือประสบการณ์ในเรื่อง Misgender ซึ่งจะจัดอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตเมืองทองธานี ขั้นเตรียมการ ประชาสัมพันธ์ช่องทางอินสตาแกรมเรื่อง Misgender และประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับบอร์ดที่สามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น หรือประสบการณ์เรื่อง Misgender ขั้นดำเนินงาน สำรวจความเห็นของผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมกับบอร์ด เกี่ยวกับการ Misgender และทำคลิปเผยแพร่ความคิดเห็นของผู้คนลงในอินสตาแกรม จะสังเกตเห็นได้ว่าสติกเกอร์ของเรามีหลากหลายสีมาก เพราะเราไม่อยากจำกัดเพศด้วยสีของสติกเกอร์ ขั้นประเมินผล สอบถาม feedback จากผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมผ่านช่องทาง Google Form เพื่อประเมินว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกี่คน และความรู้สึกเกี่ยวกับโครงการ ผลการดำเนินงาน ในเชิงปริมาณพบว่าร้อยละ 66.7 ของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมพึงพอใจมากที่สุดต่อกิจกรรม และร้อยละ 33.3 ของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมพึงพอใจมากต่อกิจกรรม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศของกิจกรรม Him Her เธอ เรา พร้อมกับไปสัมภาษณ์ผู้เข้าร่วมกิจกรรมของพวกเราด้วยค่ะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อปูนปั้นนะคะ เคยค่ะแบบว่าโดนบ่อยมากๆ ก็ด้วยความที่เป็นผู้หญิงตัดผมสั้นนะคะ ก็เคยถูก misgender หลายครั้งว่าแบบเอ้ยเป็นทอมหรือเปล่า แบบชอบผู้หญิงเหมือนกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเราเป็นผู้หญิงค่ะ อยากจะฝากบอกประมาณว่า ก่อนที่จะรู้จักใครคนนึงเนี่ยอย่าเพิ่ง judge เลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยเป็น gender นั้นๆ อยากแบบให้รู้จักเขาจริง ๆ ก่อนว่าตกลงเนี่ยเขาคือ gender ไหนกันแน่ค่ะ ใช่ รู้สึกว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่มีความสร้างสรรค์นะคะ เพราะว่าแบบบางคนอย่างเงี้ย look เขาอาจจะแบบไม่ใช่ gender นั้นๆ แต่ว่าพอมีกิจกรรมนี้เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้บอก gender ของเราจริง ๆ ไป เพื่อคนเนี่ยจะได้แบบไม่เข้าใจผิดว่าเราเนี่ย gender ไหนกันแน่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ